สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กันในช่องรถเก๋งมือสองน่าใช้นะคะเอเซียทอโต้นะคะ วันนี้นะคะจัดนะคะ Honda Civic FC นะคะ รุ่นตัว E นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,800 cc นะคะสำหรับคันนี้นะคะ Honda Civic FC 1.8 ตัว E นะคะ ได้รถปี 2020 เลขไมล์แค่ 80,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ราคาค่าตัวบอกเลยว่าราคาดีมากๆ คันนี้ 529,000 นะคะฟรีดาวน์ตกผ่อนงวดละประมาณ 9,000 เท่านั้นนะคะรายละเอียดตัวรถเป็นไงนะคะ พารับชมเลยนะคะ ตัวรถด้านนอกเนี่ยจะได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แบบนี้เลย สภาพสวยนะคะ ดูใหม่มากคันนี้นะใช้ไปนานๆไม่เก่าด้วยนะคะ ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ Daytime Running Light มีให้ครบเลยนะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีให้ในโคมเดียวกันนะคะ กระจังหน้าเนี่ยจะได้เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยสวยๆนะคะ ตัวรถดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายมากๆนะคะ ไฟเลี้ยวข้างแก้มมีให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะจะได้ในส่วนของล้อนะคะอลอย two-tone ปัดเงานะคะขอบ 16 นิ้ว ยางปี 2023 นะคะ ดอกยางเหลือลึกๆ แน่นๆนะคะ สภาพสวยกริบ นะคะคันนี้ กระจกข้างพับปรับไฟฟ้านะคะคันนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวที่ไฟกระจกให้เรียบร้อยนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มือเปิดได้เป็น Smart Entry คันนี้ได้กุญแจแบบ keyless นะคะ มาชมภายในกัน ภายในเนี่ยจะได้เป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนังสภาพสวยนะคะนี่ตัวเบาะไม่มีฉีกขาดเลย ไม่มีช้ำนะคะดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายมากๆคอนโซลสีดำนะคะภายในเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ นั่งสะดวกสบายมากๆนะคะขับดีขับสบายใครชอบรถสายทรงสปอร์ตนะคะห้ามพลาดเลยนะ นี่พาชมนะคะตัวตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆ เห็นชัดเจนแบบนี้นะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวผิดรูปแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะแล้วก็มาดูในส่วนของตัวนงตัวน็อตกันนะคะสภาพสวยกริบสมบูรณ์นะคะ แบบนี้เลยนะ ตัวรถไม่มีกลับสีตีลังกาอย่างแน่นอนนะคะคันนี้นะ รถสวยถูกใจแน่นอนนะคะ 529,000 นะคะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ ใครหาอยู่นะคะ รีบมาจัดได้เลยนะ นี่ตัวเบาะหนังด้านหลังนะคะ สภาพสวยกริบนะ ไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีฉีกขาดเช่นเดียวกันนะคะ ค่อนข้างกว้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะ คะ นี่คอนโซลด้านข้างนะคะ แบบนี้เลยนะ มาดูด้านหลังกันนะคะ พี่ๆสำหรับคันนี้นะคะ ด้านท้าย เนี่ยจะได้เป็นไฟท้ายทรงสปอร์ตนะคะ เป็นหลอดไส้ multi-reflector แบบนี้เลย โลโก้เกรดรุ่นชัดเจนนะคะ บอกครบหมดเลย Civic Honda นะคะ iVTEC แบบนี้ ด้านหลังสามารถเปิดแบบ manual ได้นะคะ มาชมด้านในกันนี่สำหรับคันนี้นะคะ ภายในนะก็จะได้เป็นตัวนงตัวน็อตนะคะ เดิมจากโรงงานแบบนี้เลยนะนี่ตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขันรอยไขรอยแกะรอยแงะนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ตัวฟูกเนี่ยอยู่ในสภาพดีสมบูรณ์นะคะ ตัวกิฟอยู่ครบทุกตัวนะคะ รอยเม็ดอาร์สปอตเห็นชัดเจนนะคะ แล้วก็ ซิลเลอร์นะคะ เดิมๆทั้งหมดเลยนะคะคันนี้นะนี่พาชมตัวน็อตนะคะสวยมากไม่มีรอยแกะรอยขันรอยแงะนะคะ นี่พาชมนี่นะคะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้นะคะ กระจกไฟฟ้าด้านหลังเนี่ยสามารถเก็บของเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะนี่ เก็บกระเป๋าเดินทางต่างๆนะคะ ได้หลายใบมากๆเลยนะ นี่นะคะกว้างมากๆด้านในนะคะมาดูในส่วนของตัวยางอะไหล่กันคันนี้ก็ได้ยางอะไหล่ใหม่ๆนะคะมาพร้อมกับแม็กเครื่องมือแรงต่างๆนี่บอกเลยว่าครบนะคะจัดเต็มพร้อมใช้แน่นอนคันนี้นะคะ ตัวรถไม่มีประวัติจมน้ำน้ำท่วมนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากอไม้อย่างแน่นอนนะคะนี่ตัวรถไม่มีรอยลักยิ้มให้เห็นเลยนะคะ มาชมด้านในกันคันนี้ได้กุญแจแบบ keyless นะคะนี่ด้านในเบาะหนังสวยมากนะคะ แล้วก็พาชมตัวนงตัวน็อตนิดหนึ่งนี่ นะคะ มาเดิมนะ ตัวรถไม่มีกลับสีตีลังกานะคะ มาชมด้านในนะคะคันนี้ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะคะ พวงมาลัยคันนี้นะคะ จะได้แบบ multifunction ด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะ แล้วก็สามารถควบคุมเสียงรับสายวางสายเข้าออกผ่านพวงมาลัยได้ มาพร้อมกับตัว cruise control นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เลขไมล์การใช้งาน 82,000 โลเท่านั้นนะคะ ใครหาอยู่แล้วก็ระบบเนี่ยได้central lock ปรับกระจกออโต้แบบนี้เลยนะคะพวงมาลัยนะ รับสายวางสายได้ครบนะคันนี้ก็ จอกลางนะคะ ได้สัมผัส touch screen กล้องถอยนะคะ ก็มีให้เช่นเดียวกัน นะคะ กล้องถอยกะระยะมีให้แบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ T-Link ได้ครบเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแอร์ได้แอร์ปรับออโต้แบบนี้แสดงผลผ่านหน้าจอดิจิตอลนะคะคันนี้นะคะ แล้วก็ได้เกียร์ออโต้นะคะเบรกโฮออโต้เบรกมือไฟฟ้าครบเลยโหมด Econ นะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะนี่ที่วางแก้วหนึ่งตำแหน่งนะคะคอนโซลนี่นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เก็บของนะคะ ที่เก็บของนะ นี่ที่เก็บของนะคะ เล็กๆน้อยๆเนาะสามารถเก็บของต่างๆนะคะ ได้แล้วก็ตรงนี้นะคะ สามารถเป็นที่เก็บเอกสารนะคะ พวก book service ต่างๆเนาะ นะคะ เก็บได้หมดเลยนะ ตรงนี้ก็ไฟนะคะ เปิดติดครบทุกดวงแบบนี้เลยนะคะ นี่ ตัวกระจกนะคะ มีครบแบบนี้เลยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ระบบก็เป็น push start ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเครื่องกัน มาดูตัวห้องเครื่องกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะ เกรดรุ่นตัว E นะคะนี่พาชมตัวนงตัวน็อตนิดนึงนะคะ สภาพสวยเลยคันนี้ไม่มีรอยแกะนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ อยู่ครบแบบนี้นะคะ แล้วก็สติกเกอร์บาร์โค้ดนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ เห็นชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยกริบพร้อมใช้นะคะนี่ตัวห้องเครื่องไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ ตัวแบตเตอรี่ต่างๆ เช็คค่า CCA ให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะคันนี้คันหน้าไม่มีรอยเกิดอุบัติเหตุรอยแตกรอยหักรอยร้าวนะคะสายไฟเป็นระเบียบเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้ภาษีพรบต่อให้แล้วเรียบร้อยนะคะกรองแอร์กรองอากาศได้ของใหม่หมดเป็นถ่ายของเหลวให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ Honda Civic FC 1.8 ตัว E นะคะ ปี 2020 เลขไมล์80,000 โลเท่านั้นราคาค่าตัว 529,000 ฟรีดาวน์ตกผ่อนงวดละประมาณ 9,000 เท่านั้นนะคะ หากใครสนใจอยากดูรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถกดติดตามทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ